สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า สิบเก้า ข้อ สาม เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อหนึ่งนะคะ มีจำนวนมาให้ แล้วให้เติมตัวเลขที่หายไปนะคะ ก็จะได้ว่าจำนวนทางด้านหน้าเนี่ย ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะ น้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือ ให้สังเกตในหลักสิบค่ะ หน่วยสิบนะคะ หลักสิบทางด้านขวามือเป็นเลขหนึ่ง ทางด้านซ้ายมือต้องน้อยกว่า ให้เติมอะไรก็ได้ค่ะ ที่น้อยกว่าหนึ่ง อะไรคะ ที่น้อยกว่าหนึ่งก็คือเลขอะไรคะ เลขศูนย์นะคะ ก็จะได้ว่า สามร้อยเก้า น้อยกว่า สามร้อยสิบเจ็ด ข้อสอง หกร้อยแปด มากกว่า หกร้อย เท่าไหร่คะ ดูหลักหน่วยนะคะ ทางด้านซ้ายมือเป็นเลขแปดค่ะ ทางขวามือเป็นเลขอะไร แปด มากกว่าอะไรบ้างคะ ก็ตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดเติมได้หมดเลยค่ะ เป็นหนึ่งก็ได้ เป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เติมได้เลยค่ะ ศูนย์ก็ได้ค่ะ ศูนย์ถึงเจ็ดนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ จะเติมสามก็จะได้ว่า หกร้อยแปด มากกว่า หกร้อยสาม ข้อสามนะคะ จำนวนทางด้านซ้ายมือมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ มากกว่ามาดูหลักร้อยค่ะ ทางด้านขวามือเป็นเลขหก ทางด้านซ้ายมือต้องมากกว่า มากกว่าหกก็คืออะไรคะ เจ็ด แปด เก้า เติมอะไรก็ได้ค่ะ หนึ่งตัวนะคะ เติมได้เลยค่ะ เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ ในที่นี้จะเติมเจ็ดค่ะ ก็จะได้ว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มากกว่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า ข้อสี่นะคะ เจ็ดร้อยสิบหก น้อยกว่า เจ็ดร้อย เท่าไหร่นะคะ เราจะดูหลักสิบค่ะ หน่วยสิบ หลักสิบเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่าอะไรคะ ตั้งแต่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้หมดนะคะ เลือกเติมได้เลยค่ะ เป็นตัวอย่างคำตอบเราจะเติม เจ็ดร้อยสิบหก น้อยกว่า เจ็ดร้อยหกสิบหก อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อห้า นะคะ จำนวนทางด้านหน้ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางด้านหลัง มากกว่าเราดูหลักหน่วยค่ะ ทางด้านหลังเป็นเลขสี่ อะไรคะที่มากกว่าสี่ ก็คือตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลือกเติมได้เลยค่ะ เติมเลขอะไรก็ได้นะคะ ตั้งแต่ ห้า ถึง เก้า ค่ะ เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ เติม เก้า แปดร้อยยี่สิบเก้า มากกว่า แปดร้อยยี่สิบสี่ ข้อหก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า น้อยกว่าจำนวนใด ให้สังเกตในหลักร้อยนะคะ หน่วย สิบ ร้อย หลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่าอะไรคะ หนึ่งก็น้อยกว่าตั้งแต่สองไปถึงเก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลือกเติมได้เลยค่ะ เติมเลขอะไรก็ได้นะคะ ตั้งแต่สองถึงเก้าค่ะ เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ จะเติมเลขสองค่ะ ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบเก้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง มาดูข้อเจ็ดนะคะ จำนวนทางด้านซ้ายมือหรือทางด้านหน้านะคะ มากกว่าจำนวนที่อยู่ทางด้านหลัง ให้สังเกตในหลักหน่วยค่ะ ทางด้านหลังหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง ทางด้านหน้ามากกว่านะคะ มากกว่าหนึ่งก็คืออะไรคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เติมอะไรก็ได้ค่ะ ตั้งแต่สองไปถึงเก้า เลือกเติมได้เลยค่ะ เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ จะเติมสามก็จะได้ว่า ห้าร้อยสี่สิบสาม มากกว่า ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อแปด แปดร้อยห้าสิบสอง มากกว่า จำนวนใดนะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังให้สังเกตหลักร้อยค่ะ หน่วย สิบ ร้อย หลักร้อยเป็นเลขแปดนะคะ แปดมากกว่าอะไรคะ ก็ตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด ได้หมดเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถึงจะเป็นแปดด้วยก็ยังได้นะคะ เพราะทางด้านหลัง น้อยกว่ากันอยู่แล้วนะคะ เติมได้เลยค่ะ ตั้งแต่หนึ่งถึงแปด เติมได้นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ เติมแปด ก็จะได้ว่า แปดร้อยห้าสิบสอง มากกว่า แปดร้อยสิบเอ็ด เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับการเปรียบเทียบจำนวนที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ